ทำไมถึงได้ชื่อว่าเพชรบุรี เพชรบุรีมีหลักฐานว่าเป็นเมืองเก่ามาแต่ครั้งสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดดังจะเห็นได้จากพระปรางห้ายอดของวัดมหาธาตุและปราสาทหินศิลาแลงที่วัดกำแพงแรงโดยมีชื่อเรียกขานว่าเมืองวัชรปุระต่อมาเมื่อมีการติดต่อค้าขายกับชาวยุโรปฝรั่งเรียกชื่อว่าเมืองพริบพลีส่วนที่มาของชื่อเพชรบุรีมีตำนานกล่าวว่าเมื่อครั้งอดีตในยามค่ำคืนได้มีแสงระยิบระยับบนยอดเขาแด่นเมื่อชาวบ้านพากันออกไปดูแต่ก็ไม่พบสิ่งใดในสมัยสุโขทัยเพชรบุรีมีต้นราชวงศ์ของกษัตริย์เมืองเพชรคือพระพนมทะเลสิริครั้นถึงสมัยอยุธยาเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่พระยาละแวกได้ยกทัพมาตีเอาเมืองเพชรบุรีไปเป็นของกัมพูชาต่อมาสมเด็จพระนเรศวรจึงได้ยกทัพมาชิงเอาเมืองเพชรบุรีคืนครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์เพชรบุรีได้ถูกเกณฑ์ให้ไปขึ้นกับมณฑลราชบุรีจนกระทั่งยกเลิกการปกครองแบบมณฑลเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกเพชรบุรีจึงมีชื่อเป็นจังหวัดตั้งแต่บัดนั้นเป็น
ไอ้หนุ่มเมืองเพชร รักเธอเม็ดใจ น้องยังแฟนไหมทว่ายังไม่ลองแลดูที ว่าโอ้โอ้สาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลกันอย่างนี้
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่ว่าได้มีเพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไตแสบพุงเกี้ยวแหละ แต่กว่าจะได้ตุ้มเนื้อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่ทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมี
Amina, Mina, Sangalewa, this time for Africa. Samina, Mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, Mina, Sangalewa, this time for Africa.
The legit love make you turn and twist and make it the steel, make you balance and grip on.
Mm, go down there, wine and go down there. Mm, go down there, wine and go down there.